สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่อง Boss Bamชาวนาบ้านๆมื้อนี้แม่หน่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันตลาดงัวบันนะให้ใหญ่เด้อจ้า เบิ่งเด้อพี่น้องพูนทางเขา เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศ การซื้อขาย พี่น้องตามแม่หน่อยมาเลยเด้อจ้าเด้อ พูนพี่น้องรถจอดซาบลาบนะ คือรถมาซื้อมาขายงัวควายเด้อจ้า ป๊าดขนไปอีกละตัวหนึ่งนะ
นี่
โอ้
แม่ แม่ผู้ใหญ่มันอ่ะ ผู้ใหญ่หัวแม่
อันนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอเสนางคณิคมเด้อจ้าพี่น้อง เปิดทุกวันพุธจ้า
ไม่ฟังขวด
เดี๋ยวพี่น้องตามแม่หน่อยมาอันนี้แม่หน่อยมาสวยเลยเด้อที่จริงมันเปิดแต่ตีสี่ ตอนเขามากะเข้าเจ้าก็ขนงัวควาย ขนงัวควายไปแล้วก็มี บรรยากาศ เดี๋ยวแม่หน่อยสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆ เนื้อที่พอมันเป็นไรสองไรคุณบ่นี่ เฉพาะอันผูกงัวควาย
เดี๋ยวบ่ได้จักบาท ตามมื้อนี้
โอ้ตาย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  สะดุ้นเลย น่ามาขายหรือมาซื้อจ้า ตัวใดของหน้า โอ้ขายบ่เรียบร้อยล่ะโอ้ยหมานหมานเด้อจ้า
โคมนี่จักบาทเนี่ยโคมนี่ ที่ว่าหมื่นหก
อันส่วนใหญ่สิ สิมีแต่งัวเด้อจ้าควายบ่ค่อยมี เมื่อกี้เพิ่งเห็นขับ ไปหนึ่งโต โอ้ยอย่าซนข่อยเด้อ ไปนี่เด้อจ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆสักก่อนเด้อจ้า คุณอะพี่น้อง มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ พี่น้องทางไกลเพิ่นก็มาสิเด้อจ้าพี่น้อง ทั้งมุกดาหารทั้งอำนาจอุบลวุ้นอุ้ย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  อุ้ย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  โอ้ย เสียวสันหลัง อืม ยังบ้านในทัวร์เด้อจ้านี่ เขาก็มาเคืองทาง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปอีกกัน โอ้ยย่าน ป๊าด โอ้ย โอ้ย คุณคุณโอ้พอคนหูจักละบัดเบิ่งสิพาพี่น้องไปสัมภาษณ์คนหูจักได้บัดนี้ โอ้ย <laughs> โอ้ยคนคือย่านเด้อล่ะพี่น้อง
ถ่ายตัวถ่ายตัวนี้บ่
จ้า
ถ่ายรูปแป้นี่บ่
โอ้จ้าพ่อหนูสัมภาษณ์ได้บ่นี่ อันพ่อมาแต่ทางไหนจ้า
มาแต่นี่แหละคืมใหญ่
บันคึมใหญ่พ่อมาซื้อหรือมาขายจ้า
มาขาย ขายแม่นี่
ตัวใดของพ่อ โอ้แม่นี่บ่จ้า พ่อขายเท่าใดละแม่นี่
เปิดราคาสองห้า
เปิดราคาสองหาเด้อจ้าพี่น้อง อันพ่อขอเบอร์โทรติดต่อแน่เพื่อมีผู้สนใจ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สอง
สี่สอง
เก้าเก้า
เก้าเก้า
หกหกเก้า
หกหกเก้า จ้าพ่อซื้อว่าหยังเกาะ
สมพร
พ่อสมพรจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้องถ้าไผสนใจพ่อสมพรเด้อจ้าบันคึมใหญ่ สองหาเด้อจ้าตัวนี้ อันพ่อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เดี๋ยวหนูสิย่างไปเรื่อยๆ มีทั้งตัวผู้ตัวแม่ สีดำสีแดงสีขาวมีเบิดพี่น้อง ตัวผู้ตัวแม่แม่ลูกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดแม่นี่คือแดงงามแท้นี่ แม่ลูกนี่ โอ้ยจักสิเบิ่งตัวใดแน่เด้อพี่น้องหลายคักหลายแนว เอาใส่ละคนรู้จักเขาเจ้าเมื่อละบัดนี้ ว่าสิมาสัมภาษณ์เพิ่น โอ้ย ย่านกับปานนั้นเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยแกไปอีกละพุ่นพี่น้องสี่โตห้าโตพุ่น ป๊าด โอ้ยจักสิย่างไปทางใดเด้อบัดพี่น้องหลายคัก หลายคักหลายแน่ โอ้ยพี่น้องเพิ่นมาซื้องัวเพิ่นไปละบัดนี้ โอ้ย เสียดายแต่ว่าบ่มีควายเด้อพี่น้องเด้อ แม้วัยรุ่นก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวสิสิพาย่างไปเบิ่งโซนพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าข่อยก็ย้านเด้เพราะว่าข่อยเลี้ยงแต่ควายข่อยบ่ได้เลี้ยงงัว ตอนนี้ก็เพิ่งเจ็ดโมงนะจ้าเพิ่นเลิกก็ประมาณสามโมงเช้า ใส่จ้า นี่บ่สีขาวนี่บ่พ่อ สีขาวนี่แม่นบ่
เขาใหญ่คนอีรวดนั่นนั่นนั่น
โอ้อ้วนๆพุ่น
ไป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 ไล่
อัน ผู้เสื้อขาวน่ะบ่โอ้ยผู้สวยๆจ้าจ้า อุ้ย <laughs> น้องสาวแล้ววะ <laughs> น่าสัมภาษณ์เนี่ยนี่บอกว่าเจ้ามันมานี่
<laughs> แม่น
เปิดเท่าใดจ้า
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองนะจ้าพี่น้องพันซาโลเลเด้อนะจ้าแม่นบ่ จ้าไผสนใจเด้อจ้าเด้อทักหาเพิ่นหน้าซื้อว่าหยังเกาะ
นายฮ้อยวัน
ในห้อยวันจ้าขอเบอร์โทรหน่อยจ้า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
สี่สามห้าเก้า
สี่สามห้าเก้า จ้าในห้อยวันเด้อหน้าอยู่บ้านได้เกาะ
อยู่อำเภอเลิง
อยู่อำเภอเลิงจ้าส่งฟรีร้อยโลบ่นี่
บ่ส่ง
บ่ส่งนะจ้าเนาะโอ้มาเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งก็ได้แต่มีค่าน้ำมัน
ถ้า ถ้าไผสนใจก็ติดต่อเพิ่นนะจ้า มี มีค่าน้ำมันเด้อจ้าคันให้ส่งเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เอามาจักโตหน้า
ตัวเดียว
โอ้ จ้า
งัวสาว
โอ้ยตัวใหญ่แห้งเนาะ ปาด จักปีละจ้างัวตัวนี้
สิเข้าสองปีแล้วล่ะ
สิเข้าสองปีละจ้าพี่น้อง ปาดตัวใหญ่คัก หน้ามาแต่ตีสี่บ่
ตีห้า
มาตีห้าโอ้ จ้าอันขอบคุณหลายๆเด้อจ้าหน้าเด้อ เดี๋ยวหนูสิ
มัน
ไปต่อฮ้อ ลุงลุงเพิ่นก็มาซื้องัวบัด ไปสัมภาษณ์ลุง โอ้ยข่อยคือย่านแต่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆอย่าดีดข่อยเด้ออย่าดีดข่อยเด้อ <laughs> ลุงยืน ได้จักโตล่ะ
บ่ได้
บ่ทันได้บ่ บ่ทันมีโตมากบ่
อ่า
โอ้ย เมียจะมันหลายคักบ่คิดว่าสิหลายปานนี้
มันสิหลายส่ำนี้นะ
เมียบ่หลายบ่นี่
เพิ่นว่าเลยได้ สี่ห้าพันพุ่นน่ะ
อืม
บ่บ่ธรรมดา ไอ้ยุ่นซื้อซ้ำแม่มันน่ะซื้ออยู่บ่ ตัวได้
ป๊าดพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ว้าวเอาดูครับสี่สิบห้าร้อย ได้ใจทุนมันนี่นี่
แม่นั่นเขายังให้สี่สิบเจ็ดร้อยมันก็ดี
สี่สิบห้าร้อยผมว่าได้ใจทุนเนี่ย แม่ลูกครับ แม่ลูกห้องสองหมื่นเอ็ด ต่อได้ครับ
อันนี้บ่ค่ะแม่ลูกแม่กับลูกนี่บ่
ครับ
สามหมื่น
สองหมื่นเอ็ดครับ
ฮะ
ห้องนี่นี่มันว่าสิขายดิ
แม่กับลูกสองหมื่นเอ็ด
แม่นครับ
ป๊า
แต่ว่าป่านยังมีผู้ซื้ออยู่
ดพี่น้อง สองหมื่นเอ็ด
แม่ลูกครับ
โอ้ยพากันมาเอาเด้อพี่น้องเด้อสองหมื่นเอ็ด แม่กับลูก
เลือกว่ามันแนวอื่นว่ามันรักมาก ก็ได้อีก
โอ้
ว่าว่างไรบ้างเอาอยู่ครับ
โอ้ยบ่กล้าหรอกครับ
สามพันสามพันหก มันหกที่หลังลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เพิ่นคุยให้เพิ่นคุยสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิถามเบอร์โทรให้ เบิ่งเบิ่งงัวไปสักก่อน
เอาคิดว่าเข้าไปขาคู่มือเนี่ยรวดมันสิได้กำไรบ่นะรวด
เบิ่ง
เดี๋ยวเอาไปนี่ละมันได้ยักตัว
น้าสัมภาษณ์แหน่น้าอยู่บ้านใดเกาะ
อยู่ไอ้ตำบลนนโพครับ
ตำบลดอนโพ
โน่นโน่นโน่นครับ
โนนโพตำบลโนนโพน้าชื่อว่าหยังก็จ้า อ่ะ
ห้อยห้อยโสครับ
ในห้อยโสจ้าอันน้าขอเบอร์โทรแน่
เบอร์โทรครับ
จ้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด เอาพี่น้องถ้าใครสนใจก็โทรหาเพิ่นนะจ้า นี่ล่ะ
แม่ลูกครับ
ของในห้อยโส
สองสองหมื่นเอ็ดนี่ต่อได้อีกครับ
สองหมื่นเอ็ดต่อได้เด้อจ้า
ลูกเถือก
มีส่งฟรีบ่พ่อ
ส่งจิตต่างหากครับ
โอ้ย โอ้ค่าส่งคิดต่างหากเด้อจ้า
แต่หัวกับลูกปอแห้งแหละครับสิว่าส่งพี่บ่ครับ
<laughs>
เจ้าของวัดนี่ต่ออยู่ครับ
ค่าส่งค่าส่งต่างหากเด้อพี่น้องเด้อสองหมื่นเอ็ดได้ทั้งแม่ได้ทั้งลูก
ครับผม ต่อได้อีกครับบนว่าเจียวรถ
ต่อได้อีก ต่อได้เด้อจ้า ป๊าด หลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิแพนแพนกล้องให้เบิ่งเด้อ โอ้ย ผู้ไปผู้มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
จำบ่เสียบบ่บ่เสียบครับ
พี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิงเดี๋ยวสิมาพามาเบิงตัวหน่อยเด้อบัดนี้นายงัวเจ้าวะ
แม่นครับ
อันขายตัวจังไหน
ตัวนี้หมื่นเอ็ดครับ
ตัวนี้หมื่นเอ็ดเด้อจ้าเด้ออันพวกนี้ได้อบัดนี้
สองตัวนั่นตัวละเก้าพันเจ็ดร้อยครับ
สองตัวตัวละเก้าพันเจ็ดเด้อจ้าพี่น้องอืมตัวหน่อยพี่น้องก็มาหาเบิงเอาเด้อจ้าเด้ออันนายซื้อว่าหยังเกาะ
ชื่อณัฐครับ
ซื้อนัดได้หอยนัดเนาะจ้าอยู่บ้านไหนจ้า
อยู่บ้านท่อนครับ ตำบลปะขาว
บันฮอนตำบลปะขาวอันฝากเบอร์โทรไว้แน่จ้าเพื่อมีผู้ติดต่อเข้ามา
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
เก้าห้าหนึ่งศูนย์
เก้าห้าหนึ่งศูนย์
ครับ
จ้าถ้า
โทรมาสอบถามได้ครับ
ถ้าใครอันสนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อจ้าอันราคานี้ยังต่อได้แม่นบ่
ต่อได้นิดหน่อยครับ
โหต่อได้นิดหน่อยเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวไปเบิงไปเบิงตัวอื่นนำกันเด้อ
ครับผม
จ้าแบมปะฮะเอ้าโอ้ยพอเสียวง่วงขึ้นรถเลยได้ดิอ๋ออันเพิ่นขายบ่จ้านี่เพิ่นขายเท่าได้เมื่อกี้โอ้ตะละหมื่นกว่าบาท <laughs>
เอาละวะเอาละวะจักบาทอ่ะ
แม่ยุ่นเลยแม่
ฮะ
จักบาทก็พ่อหมื่นสองโอ้
เพ่เอายุ่น
โอ้ยงามอยู่เด้ล่ะพี่น้องตัวละหมื่นสองเด้อจ้าเด้อ
จักบาท
ไปไปโรงเรียนสาย
โอ้ยลูกสิไปโรงเรียนสายพี่น้องเอ้ย
มันมีแต่แม่ม่านโลด
อันนี้เพิ่นซื้อเลยเด้อจ้าพี่น้องอันเท่าไหร่ก็พ่อ
เออ ซื้อสองหมื่นสองพันหาเลยครับ ม่านเจ็ดเดือน
สองหมื่นสองพันห้าร้อยท้องเจ็ดเดือน
สมบักหยังเบิ้ง เจ็ดเจ็ดสองครับ
เค เอฟ เจ็ดสองจ้า
อืม
พ่ออันนั้นเพิ่นซื้อหรือเพิ่นขายนั่น
เพิ่นเพิ่น
ซื้อเมื่อ
ซื้อ
ป๊าดบ่โพดแท้
มันโคมหนึ่งนั่น
เท่าไหร่ของพ่อของพ่อบ่นั่น
โคมนั่นเพิ่นสิเอาแปดพันห้า
ฮะแม่ก็ลูกแปดพันห้า
สี่ สี่หมื่นแปดพันห้า
โอ้สี่หมื่นแปดพันห้า
รอตรวจท้องครับแม่ผสมในเดือนหนึ่งแล้ว
โอ้แม่สมในเดือนหนึ่ง
เออ แม่สูงร้อยห้าสิบบวก
โอ้สูงร้อยห้าสิบบวก
นี่ลูกสาวเพิ่นครับ
ปาดให้ลูกงามลูกสูง
ครับลูกแรกครับง่วลูกแรกง่วลูกแรกครับ
กะสมพ่อแพงเนาะ โอ้ปาดลูกแรกวะนี่
ครับ
แม่พันใหญ่แฮง อัน ของพ่อเขาก็ได้ตัวเดียวแม่นบ่ มา
เท่านั้น
มาซื้อหรือมาขาย
มาขายพร้อมมาซื้อพร้อมครับ
โอ้ขายกับซื้อ
งานขายแล้วก็
อันพ่อพ่อซื้อไว้ยังเกาะ
พอสั่งครับมันพ่อครับ
พอสังบ้านพ่อขอเบอร์โทรติดต่อแน่จ้า
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหก
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหก โอ
ซื้อขายมั้กจังไดกับ เอื้นไปหาโลดครับ
โอ้ยจ้าไผมักตัวใดก็ติดต่อเพิ่นเด้อ
มันพอกคำไพ่ครับ
จ้า
บ้านพอกตำบลคำไผ่
อันนี้เจ้าของรถเพิ่นบ่อยู่บ่พ่อ
ไอ้พัน เพิ่นมา ถ่ายคลิป
โอ้ยเห็นเห็นหนูสัมภาษณ์แน่ โอ้ยซื้อไปเลี้ยงบ่พ่อ
ครับซื้อไปเลี้ยงขายเนี่ยไปเลี้ยงไปขายเนี่ย
โอ้ทั้งเลี้ยงทั้งขาย
อ่าอ่า
แม่พ่อซื้อโตจักบาทละนี่น้อยๆนี่
ตัวนี้นะตัวละซื้อตัวละหกพันหานี่
โอ้หกพันห้า
ซื้อเขา
แม่มีตั้งแต่หกพันห้าพี่เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวข้างหน้าจักบาทไปบ้าง
มีบ่ถึงหมื่นก็ซื้อ
ตัวขนาดเป็นแม่ลูกได้แม่ลูกตัวนั้นแม่ลูกเศร้ากว่า
เศร้าเท่าใดพ่อ
เก้าสามนั่น
โอ้ยเศร้าสามนะจ้าแม่ลูกโอ้ยทายกันสดๆแม่กะม่านพร้อม
แม่ม่านพร้อม ม่านพร้อม เออตัวนี้กับม่านเนี่ยเศร้าสามกันนี่
โอ้แม่ลูกนี่กะม่านเศร้าสาม
สาม
อันเพิ่นนี่เด้อบัดนี้
นี่แหละตัวละหกพันหาซื้อเขานะ
โอ้ทั้งสองนี่
อ่า
โอ้มีเงินบ่ถึงหมื่นก็มาซื้องัวได้เด้อจ้า
ได้ ได้ได้
พ่อก็ทั้งซื้อทั้งขาย
ขายเอาไปขายเลยนี่ซื้อแล้วเอาไปขาย
โอ้พ่อซื้อว่ายังเกาะ
พอพานพอพาน
พ่อพานบ้านไหนจ้า
บ้านนาวานาวานาสมิงดอนตาลผู้ใดทั้งดอนตาล
โอ้จ้าขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยเด้อจ้า
ศูนย์แปดสามหนึ่งสี่หนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์
จ้าเดี๋ยวแม่หน่อยจะสิลงเบอร์ให้อีกรอบนึงนะจ้า
เออ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อขอบคุณหลายๆจ้า
ครับครับ ออกเมื่อกันแบบนี้
จ้า พี่น้องคลิปนี้มันสิยาวโพด ค่ะสันพ่อแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยววันพุธหน้าแม่หน่อยสิพามาเบิ่งใหม่ จ้า อันก็ขอบคุณพี่น้องที่พากัน กดรับชมกดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า